เอา เตรียมพร้อมแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้เซียนแห เซียนสะดุ้งเพิ่นก็ลงมาในหนองเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ความพร้อมนี่กำลังสิเริ่มแล้วเด้อครับพี่น้องครับ หนองบ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ครับ เตรียมความพร้อมแล้วครับ บรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ ทางฝั่งนี่ก็สะดุ้งเพิ่นนะครับ เตรียมความพร้อมแล้วครับ
อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ทำการในวันที่ 14 นี้พี่น้องเด้อ
ครับ เซียนสะดุ้งเพิ่นเตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้รู้สึกว่าสิคึกคักนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศของเซียนแห เซียนสะดุ้งนี่มากันหลายแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ริมฝั่ง 200 นะครับ พี่น้องครับ นี่ฝั่งนี่ 200 แล้วก็แพ 400 เด้อครับพี่น้องครับ 200 400 นะครับ สะดุ้งนี่ก็ 200 คือกันครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศนี่คึกคักแฮงครับพี่น้องครับ ถือว่าคึกคักแฮงครับพี่น้องครับ นี่ พุ้น ทั้งพุ้นแฮงได้บรรยากาศครับพี่น้องครับ โต้ลมหนาว 40 ดีกรีนะครับพี่น้องครับ โอ้ แน่นอนครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ แน่นอน แน่นอน
100%
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เซียนแหก็เริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้องครับ ไผสิมาก็ฟ้าวๆ เด้อครับพี่น้องครับ